13 ปี หลังถูก crowned เป็น Miss Thailand World วิวพงษ์ชนกยอมเปลือยเป็นครั้งแรก This is Patpong บ้างมองว่านี่คือถนนสายเทา บ้างชื่นชม Here is the way ที่สู้ชีวิตของเหล่านางฟ้า อาชีพ entertain มักโดนด้อยค่า คนขายสมองคนชื่นชม คนขายตัวโดนดูถูก ซึ่งสาวๆ entertainer ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในอาชีพที่แฟร์ที่สุด No matter who turn up at Patpong, these pretty souls don't judge them. They don't ask your class or work, dark, white, tall, short, thin, big, poor or rich. Everyone pays the same. True entertainers never discriminate. โอมเพียงสัมพันธ์สารารักษ์ เห็นแล้วขอจัดไป เล่นใหญ่ สดุดีสาวๆ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ผ่านงานอาร์ตวาดเฉพาะนางงามสาว entertainer และหนึ่งในช็อตเด็ดก็คือได้นางงามนักกีฬาทีมชาติ มาเปลือยชีวิตเป็นครั้งแรกในรอบ 13 ปี ศุกร์นี้ 22 กรกฎาคมจะมี Soft Opening 18 นาฬิกาที่ PatpongMuseum ชั้น 2 และสุดยอดงานใหญ่ unprecedented ครั้งแรกของประเทศไทย ศุกร์ที่ 29 กรกฎาคมนี้ 18 นาฬิกา เตรียมพบกับประธานในงานที่สาวสูงและสวยที่สุดในวงการศิลปะ แล้วมาฮือฮาพร้อมกัน ว่าการเปลือยชีวิตของนางงามนักกีฬานางฟ้าไทควันโด และนางฟ้าแห่ง Patpong จะโอ้โห โอมเพียง เปรี้ยงขนาดไหน This will be more than just an exhibition, more than just sex. Expect to see you there. เปลือยชีวิต TheNakedTruthofLife จัดไป by เพียงสัมพันธ์ สารารักษ์ และ PatpongMuseum For more information ลั่น